สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาเที่ยว
อ๋อวันนี้มาไหว้สักการะหลวงพ่อขาวเนาะก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้มาทำบุญนะคะอันนี้เป็น
ลูกเสือมัคคุเทศก์ค่ะ
ค่ะ
ปกติมาที่วัดนี้บ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะเพราะว่าอยู่ที่อำเภอวัฒนานครนะคะก็ถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาไหว้สักการะบ่อยๆค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นริมสระนะคะ หรือว่าขอบสระวัฒนานะคะ ส่วนคนวัฒนาก็จะมาตรงนี้กันเนาะ วัยรุ่นก็จะมาตรงนี้กันเยอะมาก ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านเหล้าร้านอาหารนะคะ ก็จะมีร้านหมูกระทะมีหลายร้านค่ะ ถ้ามาวัฒนาก็แวะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะ เราก็เที่ยวกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพามากินอาหารกันนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านนกหมูพวงนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ
เปิดเลยลูกเปิดเลยเปิดแล้วถ่ายเลย
ก็อันนี้นะน้ำยา กะทินะ แล้วก็อันนี้น้ำยาป่านะ
เปิดอันนี้ก็
อันนี้หมูพวงนะคะ เป็นไงน่ากินไหม
ถ่ายแล้วแก่มาก
ค่ะที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดมา4 ปีแล้วจ้า
มีเมนูอะไรที่แบบแนะนำเป็น signature แบบต้องขายมาปุ๊บคนต้องกิน
ก็จะเป็นหมูพวงส้มตำหมูพวงขนมจีนน้ำยาตามสั่งก็มีเป็นพวกลาบก้อยเนื้อมีจ้ะ
ค่ะ อ๋อ
จ้ะ มีทุกอย่าง
แล้ว ร้านตรงนี้ตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ข้างวัดสรบนะคะหน้าโบสถ์หลวงพ่อขาว ตรงซอยบ้านเมืองซอย2ค่ะ
โอเคค่ะอย่าลืมแวะมากันเยอะๆนะคะ
จ้า จ้าอาหา รราคาเป็นกันเองค่ะไม่แพง
อร่อยด้วยค่ะ
ถูกค่ะก๋วยเตี๋ยวมีหมดนะคะก๋วยเตี๋ยวก็มี
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอร่อยมาก
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ